只此今生就这样已足够。
ตอนที่สิบเก้า หินก้อนแรก ชุดม่วงขวางแม่น้ำ อำเภอปี้ซัน มีทั้งคนปลื้มปิติยินดีและมีคนกัดกลุ่ม พวกที่ปลื้มปริ่ม ล้วนเป็นพวกย่าบนยอดกำแพง แปรพักเข้าพวกกับเฝิงก้วนในอำเภอแต่แรกแล้ว พวกที่ช้าไปหนึ่งจังหวะ ก็ต้องกลัดกลุ่มว่า จะกลายเป็นอาคันตุกะสำคัญของบุคคลยิ่งใหญ่ผู้นี้มิใช่แค่ร้อยสองร้อยตำลึงเงินจะซื้อทางได้ เฝิงก้วนในตอนนี้ก็ยิ้มยิ้มย่อง กวาดล้างรังโจรมีความชอบ หงซันตงเจ้าเมืองเยียนจือจินลงพื้นที่อำเภอปี้ซันมายกย่องชมเชยด้วยตนเอง สกุลจูตระกูลผู้มีอำนาจบารมีในอำเภอก็เป็นตัวตั้งตัวตีบริจาค สามพัน ตำลึงเงิน ภายในคืนเดียวรวบรวมได้เกือบถึง สองหมื่น ตำลึงเงิน ทว่าจู่เจิ้งลี่ไม่ได้ยินดีนัก เนื่องเพราะสีฉีแม้รอดพ้นภัยแต่ไม่มีที่ยืนแล้วโดยสิ้นเชิงในอำเภอปี้ซัน ได้ยินมาว่าเฝิงก้วนทำเหมือนไม่จงใจเอ่ยเรื่องนี้กับหงซันตง ว่าเจ้าหน้าที่ปกครองนม มีพฤติกรรมน่าสงสัยบนเขาจินจี หากมิใช่หวังสือเว่ยหัวหน้ามือปราบชิงอั้นจิ้นพยายามปกป้อง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองที่สีฉีทุ่มเทจนหมดตัวเพื่อซื้อหามา คงได้หลุดมือแล้ว จู่เจิ้งลี่ถึงกับแจ้นไปถึงที่พักของสีฉี นำสุราเจี้ยนนั้นชนไปด้วยสองไห เดิมทีคิดปลอบใจสีฉี ที่ไหนได้เจ้าหมอนี่กลับยังยิ้มออก และมอบไก่ฟ้าท้องแดงให้เขาหนึ่งกรง กล่าวว่าหากไม่ชนไก่ ก็มอบให้ลูกหลานผู้มีอำนาจอิทธิพลของเยียนจือจินได้ จู่เจิ้งลี่ ไหนเลยมีแก่ใจสนใจไก่พวกนั้น กังวลแต่ว่าอีกไม่นานสีฉีอาจต้องม้วนเสือออกจากอำเภอปี้ซัน ถึงตอนนั้นเขาจะหาใครมาดื่มสุราด้วย จึงยอมเปิดเผยว่าทางบ้านเขาพอมีพรรคพวกเส้นสาย พอมีไมตรีอยู่บ้างช่วยพูดให้สีฉีได้ ไม่เอ่ยถึงเรื่องเลือนคันแกรักษาตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองไว้ได้ แต่เจ้าหมอนี่ไม่รับน้ำใจ ยังเอ่ยเหตุผลออกมาเป็นพรวน กล่าวว่า สกุลจูหลายปีมานี้ไม่มีรุ่นหนุ่มสาวที่รับหน้าที่สำคัญ ไมตรีที่สะสมตั้งแต่รุ่นก่อนใช้ครั้งหนึ่งก็น้อยลงครั้งหนึ่ง หากใช้สิ้นเปลืองกับตัวสีฉีย่อมยากคืนทน วันนั้นจูเจิ้งลี่ดื่มจนเมาไม้ ต้องให้สีฉีแบกมาถึงหน้าประตูบ้าน วันต่อมาไปหาสีฉีถึงบ้าน สตรีที่คนในที่ทำการเรียกว่าสีหูหยินยังอยู่ในบ้าน แต่กล่าวว่าสีฉีไปผ่อนคลายจิตใจที่เขาบูตึง ไม่ทราบเมื่อใดจะกลับมา จู่เจิ้งลี่เมื่อได้ยินดังนั้นก็นั่งยองลงตรงขั้นบันได นึกโมโห ขนแซ่สีพอพบเจออุปสรรคก็ทิ้งภรรยาและสหายอย่างเขาเจ้นไปหาที่หลบแล้วหรือ เขาลุกขึ้นแล้วกล่าวอำลา สีเฟิ่งเหนียน นอกจากถอดจิตท่องมาถึงยอดเขาเสี่ยวเหลียนหาแล้ว ก็ไม่เคยมาเยือนด้วยตนเองอีกเลยหลังจากลงเขาไปแล้ว บัดนี้เดินผ่านซุ้มป้ายเสียนอู่ตังซิงตามลำพัง ไม่ได้พาสมุนมาด้วยและไม่ได้แจ้งทางการ ดังนั้นบนเขาจึงไม่มีการต้อนรับอันใด ทว่า ซ่งจือมิ่งที่ต้องคอยมารอคนที่ซุ้มป้าย กำลังเดินเชื่องช้าลงมาจากยอดเขาต้าเหลียนหา พบสีเฟิ่งเหนียนพอดี ซ่งจือมิ่งผู้มีอายุมากที่สุดของเขาบูตึง จึงยิ้มพลางหมุนตัว เดินขึ้นเขาไปพร้อมสีเฟิ่งเหนียน ไม่มีการเอ่ยทักทายใด สีเฟิ่งเหนียนเดินลัดเลาะไปบนเส้นทางภูเขาเล็กแคบ ค่อยๆมุ่งไปที่ยอดเขาเสี่ยวเหลียนหา สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเบา คราวก่อนบนทะเลสาบชุนเสิน อัญเชิญธรรมกายของเจินอู่ต้าตี้โดยพลการ ให้พวกท่านจัดบวงสรวงบนแปดสิบเอ็ดยอดเขาบูตึง สร้างความเดือดร้อนให้แก่พวกท่าน ข้าเป็นคนเห็นแก่ประโยชน์แต่ยังดีที่ไม่ชอบเอ่ยวาจาเกรงอกเกรงใจเสแสร้ง บนเขามีสิ่งใดจำเป็นให้เปยเหลียงกระทำเอ่ยมาได้เต็มที่ ซ่งจือมิ่งโบกมือ ยิ้มเอ่ยว่า ไม่ใช่การซื้อขายทำการค้าเสียหน่อยไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องคืนทุนไม่คืนทุน สีเฟื่องเหนียนชักฝีเท้า มองกลุ่มเมฆรวมตัวคลายตัวกลางเวหาเหนือยอดเขา ถอนหายใจแล้วเอ่ยว่า ไม่ขอปิดบัง คราวนี้หวังเซียนจือเร่งรุดมาเปยเหลียง ทำให้ข้ารับมือไม่ทัน ได้แต่มาเป็นมุสิกบนเขาบูตึงแดนมงคลผาสุก เทพเซียนปัตตภีมีไม่กี่ที่แค่นั้น เมื่อก่อน ผู้ใดทลายนภาเหินทะยานก่อนก็ครองที่ก่อน คนต่อไปค่อยมาแทนที่ ข้ากับหวังเซียนจือออกจะแตกต่าง ข้าฝืนเบียดตัวขึ้นไปครองที่เขาพอดี ดังนั้น หวังเซียนจือจึงมาเพื่อหาเรื่องข้าแล้ว ซ่งจือมิ่งย้อนถาม หากคนบนเขารุ่นแล้วรุ่นเล่า กอดวาสนาในแดนมงคลผาสุกเอาไว้แน่น จะต่างอันใดกับทาสเฝ้าสมบัติเบื้องล่างภูเขา จากนั้นก็โปรยยิ้มเอ่ยว่า ยามสมควรสั่งสมวาสนาก็สั่งสม ยามต้องระบายกระแสชะตาก็ระบาย ถึงนับว่าน้ำไหลเวียนไม่เน่าเสีย ไม่อย่างนั้นต่อให้เป็นสระลึก แต่เต็มไปด้วยน้ำเน่าเหม็น รังแต่จะทำให้ผู้คนรังเกียจเท่านั้น หลายปีมานี้ศิษย์พี่ศิษย์น้องมักเอ่ยถึงเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้ากลายเป็นอันดับหกแห่งใต้ล่า ก็ยิ่งอยากให้เจ้าฉุดหวังเซียนจือลงจากม้า ภายภาคหน้า เรื่องที่เจ้าเคยฝึกดาบบนเขาบูตึงแพร่ออกไป ผู้มีจิตศรัทธาจะได้มากขึ้นสักหน่อย สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเบา ถอดจิตครั้งแรก ข้าพบเด็กชายคนหนึ่งในเจียงหนัน ต่อมาแจ้งกับหลี่อี้ฝูเจ้าสำนัก ไม่ทราบตอนนี้เป็นอย่างไรแล้ว ซ่งจือมิ่งยิ้มตอบว่า ข้ารู้ดีว่ามีอายุอีกไม่นานแต่รอมาครึ่งปีก็ยังไม่เห็น แต่ว่ารอไม่ถึงตอนนั้นก็ไม่เป็นไร ขอให้สองคนนั้นขึ้นเขามาได้ก็พอ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า ซ่งจือมิ่งเอ่ยกระทันหัน ข้ามีเรื่องหนึ่งขอร้อง สีเฟิ่งเหนียนกำลังจะรับปาก ซ่งจือมิ่งลงมือฉับพลัน ชกหนักหน่วงใส่ไหล่สีเฟิ่งเหนียน สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้มไม่สะทกสะท้าน ซ่งจือมิ่งแค่นเสียงเฮอ ไม่ว่าจะกล่าวอย่างไร ศิษย์พี่เจ้าสำนักและศิษย์น้องเล็ก คนหนึ่งตายเพราะเจ้าอีกคนสลายร่างพ่อพี่สาวเจ้า ข้าอดกลั้นความชิงชังไว้ในใจ เดิมทีคิดว่าต้องนำลงลงไปด้วย เจ้ามาเยือนถึงที่เอง ต่อให้สู้เจ้าสีเฟิ่งเหนียนไม่ได้ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเล็กน้อย ซ่งเจินเหรินหากยังไม่คลายโทสะชกอีกหมัดดีหรือไม่ ซ่งจือมิ่งตีสีหน้าเคร่งหมุนตัวจากไป เอ่ยว่า ช่างเถอะ หากทำเจ้าผู้เป็นนายของสามสิบหมื่นแห่งทัพอาชาโมโหเข้า เขาบูตึงเล็กๆคงแบกรับโทษทันไม่ไหว สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้มเดินขึ้นยอดเขาเสี่ยวเหลียนฮาตามลำพัง ซ่งจือมิ่งที่หันหลังให้สีเฟิ่งเหนียน เดินลงเขาพังแยกเขี้ยวยิงฟัน กลด่าในใจ มารดามันเถอะ สมแล้วที่เป็นอันดับหกแห่งใต้ล่าแขนข้าก็ร้าวระบมไปหมดแล้ว รู้อย่างนี้จะได้ลงมือเบาหน่อย สีเฟิ่งเหนียนเดินมาหยุดข้างเตาหินแบกป้ายศิลา ระบายลมหายใจออกยาวเฮือกหนึ่ง ต่อไปไม่ใช่ง่ายดายแค่ถอดจิตสัญจรหมื่นลี้แล้ว แต่เป็นการทัศนาชุนชิว ส่วนจะได้เห็นสมรภูมิซีเลย การป้องกันเมืองเซียงฝานสิบปี หรือรังสีกระบี่ไต่ผนังมังกรของหลี่ฉุนกังในวังหลวงซีฉูหรือไม่ล้วนไม่แน่นอน ถึงอย่างไรทัศนาได้เท่าใดก็เท่านั้น หากหวังเซียนจือเร่งเดินทางสายตะวันออกตะวันตกโดยเขตขั้นแท้จริงที่สูงกว่าอันดับหกแห่งใต้ล่า สีเฟิ่งเหนียนย่อมมีแต่ทางตันแน่นอน หวงสามเอกจัดทำเนียบบูให้เขาอยู่ในอันดับไม่สูงไม่ต่ำ มีเจตนาให้เขาตายช้าลงสักหน่อย จะได้ชดเชยกระแสชะตาให้เต็มก่อน เพื่อช่วยชีวิตแม่นางเฮอเฮอตามที่ตกลงกันไว้ ถึงตอนนั้น สีเฟิ่งเหนียนจะเป็นหรือตายก็ไม่เกี่ยวกับหวงสามเอกแล้ว สีเฟิ่งเหนียนกดบนกระดองเต่าหิน หลับตาลง แปดร้อยปีก่อนมีต้าฉิน สี่ร้อยปีก่อนมีต้าเฟิง ต้าเฟิงเทียบกับต้าฉินแล้วยังขาดไปหนึ่งคน กำลังรอข้าอยู่หรือ ทะเลสาบชุนเสินแปดร้อยลี้ บางอย่างคล้ายตะภาพยักษ์ค่อยๆโผล่ขึ้นเหนือน้ำ ในเมืองไทอัน รูปปั้นเจินอู่ต้าตี้ถือกระบี่เซินซูเริ่มโยกคลอน สีเฟิงเหนียนยกนิ้วปาดคิ้ว สถานการณ์ในตอนนี้ ไหนเลยเพียงแค่ฉุกเฉินดังไฟเผาขนคิ้ว กระนั้น ได้แต่กระทำเรื่องพิเศษในยามพิเศษ สีเฟิงเหนียนเรออึกหนึ่ง คายรังสีขุ่นมัวสีม่วงจากปาก ก็ทำเลียนแบบหยวนชิงซันราชคูเปยมัง มือหนึ่งประคองสีเฟิงเหนียนกระโจนเข้าสู่ชุนชิวพร้อมกัน หวังเซียนจือเจ้าเมืองอูตี้ออกจากเมือง ก่อเกิดคลื่นลมในยุทธจักรอย่างรวดเร็ว ชายชราในชุดผ้าป่านสวมรองเท้าป่าน ข้ามผ่านเขตแดนซีชูเก่ามาเกินครึ่งทางแล้ว โดยสารเรือมาถึงส่วนกว้างสุดของสายน้ำกวางหลิง ชายชราร่างสูงยืนบนหัวเรือ แม้เป็นที่สะดุดตา แต่ยอดฝีมือน้อยใหญ่ในยุทธภพมีนับไม่ถ้วน ชายชราก็แค่ร่างสูงใหญ่สักหน่อย แต่ไม่พกอาวุธใดๆ จึงไม่อาจนับว่าเป็นที่ตื่นตะลึง ชาวยุทธหลายคนพยายามตีสนิท แต่ทำไม่สำเร็จ ได้แต่วิพากษ์วิจารณ์ชายชราว่าเอาแต่วางมาดยอดฝีมือ ระวังจะถูกแดดเผาจนเหี่ยวตาย ชายชราในชุดผ้าป่านยืนนิ่งบนหัวเรือ ทอดตามองไกลไปบนผืนน้ำ กระแสปราณทั้งร่างจับตัว ลมแม่น้ำที่พัดกระโชกจนใบเรือกระพือพึบพาบพลันหยุดชะงัก เรือข้ามฟากสองชั้นขนาดใหญ่หมุนวนดังใบจอกแหนบนผืนน้ำ ทุกคนตกอกตกใจทำอันใดไม่ถูก ต่างมองไปโดยรอบ เล่าลือกันว่าสายน้ำกวางหลิงมีมังกรเจียว กระบี่เหินของปฐมอาจารย์หลี่เคยสะบั้นสังหาร ต่อมาหลี่ชุนกังข้ามแม่น้ำ ก็เคยกระทำวีรกรรมประเภทนี้ เบื้องหน้าห่างไปร้อยจัง เรือเล็กลำหนึ่งจอดนิ่งไม่ขยับ สตรีนางหนึ่งยืนตะงานบนเรือลำนั้น ชุดม่วงทั้งตัวพลิ้วไหวตามลม ชุดม่วงขวางแม่น้ำ เมื่อทำเนียบบู๊ใหม่เพิ่งประกาศ ทั้งยุทธภพต่างสงสัยว่า สิ่งใดเรียกว่าหนันกงผูเยี่ยแห่งศาลาสดับคลื่นขาดเพียงหนึ่งชั้น ชุดม่วงแห่งที่ราบหิมะขาดเพียงหนึ่งด่าน ผู้เฒ่าผู้แก่ที่รู้ลึกเรื่องสงครามชุนชิวล้วนทราบว่า สองริมฝั่งแม่น้ำมีแท่นหินขนาดใหญ่สูงถึงสองจัง ตรงกลางตั้งเสาเหล็ก ซึ่งบัดนี้ขึ้นสนิมกระดำกระด่างแล้ว ตำแหน่งรูบนแท่นหินที่ตั้งบนฝั่งนี้ ตรงกับตำแหน่งรูบนแท่นหินของอีกฟากแม่น้ำแท่นหินนี้สร้างขึ้นในสมัยตาเฟิง เคยสกัดการรุกรานของพวกป่าเถื่อนทางเหนือ เพียงแค่ดึงโซ่เหล็กที่ร้อยระหว่างแท่นหินสองแท่น ให้โซ่ขึงตึงเป็นเส้นขวางแม่น้ำ ก็ปิดกั้นสายน้ำขวางหลิงได้แล้ว ส่วนมากโซ่ที่ร้อยขวางกลางแม่น้ำจะจมอยู่ใต้น้ำ ต้องแห้งแล้งถึงสองฤดูกาล โซ่เหล็กถึงจะโผล่ให้เห็น ต่อมาแม่ทัพรักษาการแม่น้ำซีฉู่ทรยศ เผาโซ่เหล็กเหล่านี้ด้วยมือตนเอง จึงเกิดโศกนาฏกรรม ไม่ทันยิงธนูสักดอกโซ่ก็จมแม่น้ำ เล่าต่อกันว่า ตอนนั้นราษฎรต้าฉู่ที่อาศัยอยู่ด้านหลังผาซีเลย หลังจากได้ยินข่าวร้าย ต่างร่ำรำพันโหยให้ สมัยต่อมา ชาวประมงได้รับเงินค่าจ้างจำนวนมากจากราษฎรอพยพสมัยชุนชิว คิดเสาะหาโซ่เหล็กที่จมในน้ำ น่าเสียดายที่กระทำไม่สำเร็จ ราษฎรอพยพเหล่านั้นได้แต่เสียเงินทองไปโดยเปล่า กลับไปอย่างเศร้าสร้อย ต่อมาราชวงศ์หลีหยางมั่นคงขึ้น โลกล่าสงบสุขขึ้น คนโง่แบบนี้จึงน้อยลงทุกที หลายปีมานี้ แทบไม่มีผู้ใดสนใจแล้วว่า ก้นแม่น้ำกวางหลิงจะมีโซ่เหล็กอยู่จริงหรือไม่ ชายชราบนหัวเรือนึกประหลาดใจ มีคนขวางทางนั้นเป็นเรื่องสมเหตุสมผล แต่คิดไม่ถึงว่านางจะเป็นคนแรก นางผู้นั้น มีฐานะเป็นประมุขยุทธจักรและเป็นผู้นำสกุลซวนหยวน ถึงกับไม่คำนึงถึงชีวิตแบบนี้ หลังจากออกจากเมืองแล้ว หวังเซียนจือไม่ใช่เจรจาได้ง่ายเหมือนตอนอยู่ในเมืองอู่ตี เมื่อก่อนยังถนอมไม้ดีแต่ละต้นในยุทธจักร โดยหวังว่าพวกเขาจะไต่เต้ามาถึงขั้นสูงสุด กลายเป็นยอดยุทธต่อสู้กับหวังเซียนจือได้ บัดนี้ออกจากเมือง ออกจากตงไห่ เป้าหมายแน่ชัดอย่างยิ่ง มาเพื่อประลองกับเปยเหลียงอ๋อง คนอื่นๆไม่อยู่ในสายตาของหวังเซียนจือ หากไม่รู้จักเป็นตายมาท้าทายต่อหน้า เช่นนั้นเขาจะให้มอดม้วยไปทุกราย ถือเสียว่าเป็นการปูทางให้การต่อสู้ครั้งสุดท้ายในโลกหล้าของเขาก็แล้วกัน หวังเซียนจือเงยหน้ามองท้องฟ้า หลังจากใต้ล่าก็มีเพียงเหนือฟ้าแล้ว เรือข้ามฟากเริ่มจมลง จนกระทั่งท้ายเรือกระดกขึ้น แต่ผู้โดยสารในเรือที่ล้มขมำมาทางหัวเรือต่างถูกกำแพงไร้รูปสกัดกั้นไว้ตรงกลางเรือ แออัดเบียดเสียดอย่างน่าอนาถ ได้แต่เบิ่งตามองชายชราในชุดผ้าป่านที่ยืนตรงหัวเรือ สตรีชุดม่วงค้อมเอวลง ผูกปมตรงชายกระโปรงเป็นเงื่อนตาย หลังยืดตัวขึ้นมาแล้ว ก็มองไปยังหวังเซียนจือที่พร้อมปะทุพลัง ส่วนหยวนชิงเฟิง ลงจากเขาฮุยซันโดยไม่รู้ตัว เร่งรุดเดินทางมาที่นี่โดยไม่รู้สึกเสียใจ ที่สีอี เมื่อต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์วิลา นางหวาดหวั่นการต่อสู้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง มากกว่านั้นก็คือไม่อยากทุ่มเทสุดกำลัง ต่อมา คนผู้นั้นจะต่อสู้ตัดสินเด็ดขาดกับมนุษย์วิลา นางยังคงไม่อยากรนหาที่ตายโดยเปล่า จึงถอนตัวอีกครั้ง ถึงขั้นขีดเส้นกระเปยเหลียงอย่างชัดเจน นับจากนั้นมาก็เป็นที่หมายตาของราชสกุลเจ้า ไร้คุณธรรมน้ำใจเหรอ นางไม่เคยปฏิเสธว่าตนเองเนรคุณลืมบุญคน แต่นางเป็นสตรี จะมีคุณธรรมน้ำใจไปทำไม เริ่มแรก นางได้ยินว่าหวังเซียนจือออกจากเมืองอู่ตี เร่งรุดไปเปยเหลียง ก็ไม่ได้รู้สึกร้อนใจหรือคิดเข้าร่วมขัดขวาง อาศัยกระแสชะตาที่ดูดซับมาจากลัญจกรหยก อีกทั้งกลืนกินตบะที่ยอดฝีมือกับร้อยสั่งสมไว้ เบียดแทรกเข้าสู่เขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้าแล้ว นางยิ่งกระจ่างชัดแจ้งถึงความห้าวหาญองอาจไร้เทียมทานของสามอันดับในทำเนียบบู นางมองเห็นธรณีประตูขั้นสุดท้าย ต้องยิ่งถนอมชีวิตถึงจะถูก แต่หลังจากนางขุดสุราหนีเอ้อหงสามไห ที่บิดานางฝังไว้ใต้ต้นถังกุ้ยขึ้นมาดื่ม เดิมทีคิดเมาไม้ถึงเลิกรา แต่ยิ่งดื่มก็ยิ่งมีสติ คืนนั้น นางนอนบนชายคาของหอสูง จ้องมองแปดอักษรที่สลักไว้ใต้ไหสุรา จากนั้นก็ลงเขามาอย่างไร้ซุ้มเสียง เผชิญหน้ากับอันดับสิบแห่งใต้ล่าในตอนนั้น นางล่าถอย แต่เผชิญหน้ากับหวังเซียนจืออันดับหนึ่งแห่งใต้ล่า นางกลับมาแล้ว ยามนี้เพลานี้ ส่วนหยวนชิงเฟิงเอ่ยหยันตนเอง เจ้าโง่เขลาหรือไม่ นางยิ้มยิ้ม ไม่อาจเยียวยาเช่นนั้นก็ไม่ต้องเยียวยา หรือเจ้ายังหนีไปได้ในตอนนี้ ไม่อาจหลบหนี เช่นนั้นก็รบเถอะ จะเรื่องใหญ่แค่ไหนกันเชียว แววตานางมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวในชั่วพริบตา เหยียดแขนหนึ่งออก ห้านิ้วดังตะขอ กระแสน้ำข้างเรือเดือดพลุ่งพล่าน โซ่เหล็กเส้นยักษ์ราวมังกรเจียวทะยานเหนือผืนน้ำ นางกำปลายโซ่ด้านหนึ่งปลายเท้าแตะแผ่วเบา เรือเล็กพลันแตกละเอียดสิ้น สตรีชุดม่วงลากสายโซ่ที่ยาวถึงสองร้อยกว่าจัง วิ่งเหนือผืนน้ำอย่างบ้าคลั่ง ตวัดข้อมือ สายโซ่พลันสะบัดเป็นวงโค้งขนาดใหญ่ประหนึ่งแมงป่องงอหาง ฟาดกระหน่ำใส่เรือโดยสารลำนั้น หวังเซียนจือตรงหัวเรือกระโดดปราดสูงขึ้น หัวเรือจมในผืนน้ำแล้วก็เด้งกลับมาลอยเหนือน้ำ ก่อนแล่นปลูดออกไป หวังเซียนจือดีดตัวขึ้นกลางหาว เผชิญหน้ากับสายโซ่ที่หวดฟาดลงมาอย่างรุนแรงด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ขวาสายโซ่ที่ฟาดกระหน่ำลง ไม่รีบร้อนกระชาก แต่ปล่อยให้โซ่รูดผ่านง่ามนิ้วชี้และนิ้วโป้งไปหลายจั้งจนเกิดประกายไฟ หวังเซียนจือพลันกำหมัด บีบโซ่เหล็กปลายหางมังกรเจียวจึงขาดสะบั้น เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ดังกว่าฟ้าร้องคำรามในหน้าร้อน ผืนน้ำใต้ฝ่าเท้าก็เพื่อมไหวรุนแรงก่อตัวเป็นคลื่นยักษ์ท้นฟ้า สายโซ่ขาดสะบั้น ส่วนหยวนชิงเฟิงไม่สะทกสะท้าน เพียงชะงักฝีเท้า หดมือกลับและทำท่าผลักออก สายโซ่ดังแส้ยาวปราดเปรียวอำมหิตกลายสภาพเป็นปลายหอกจ่อใส่ทรวงอกหวังเซียนจือ หวังเซียนจือ ยื่นฝ่ามือยันกับปลายหอกนั้น ท่าร่างร่วงตกเอียงๆไปเบื้องล่าง ช่วงต้นของสายโซ่ที่อยู่กับส่วนหยวนชิงเฟิง ระเบิดแตกดังประทัดแหลกเป็นผุยผงทีละข้อ ดังปังปังกึกก้องกัมปนาทต่อเนื่องไม่หยุด สตรีชุดม่วงที่ไม่ยอมคลายมือ ถูกพลังมหาศาลไร้สิ้นสุดกระแทกชนตกลงไปในแม่น้ำหวังเซียนจือที่ลอยคว้างเหนือผืนน้ำ ไม่เห็นเงาร่างของนางแล้ว จึงโยนสายโซ่ดำทะมึนยาวสิบกว่าจั้งในมือ ทิ้งลงบริเวณที่สตรีนางนั้นจมน้ำเขาไม่แยแสว่านางจะเป็นหรือตาย ขณะสองขาแตะผิวน้ำก็งอเข่ายอบตัวลง สิบนิ้วสอดประสานเป็นกำปั้น ทุบกระหน่ำใส่ผืนน้ำใต้ฝ่าเท้า ผืนน้ำยุบตัวเป็นแอ่งคล้ายชามขนาดใหญ่ น้ำทะลักล้นออกสองฝั่ง ส่วนบริเวณกลางชาม ระดับน้ำยุบฮวบลง เด่นชัด ว่าจะบดขยี้สตรีนางนั้นให้เป็นโคลนเนื้อ หวังเซียนจือไม่รีบร้อนลุกขึ้นเอ่ยเสียงเรียบว่า หลบเด้อ สีเฟิงเหนียนมีสามสิบหมื่นนายแห่งทัพอาชาเหล็กก็หลบไม่พ้น เจ้าจะหลบไปที่ใดได้ หวังเซียนจือไม่รอให้ผืนน้ำกลับมาสงบราบเรียบ สองนิ้วประกบ แล้วเคาะเบาๆใส่ผืนน้ำใต้ฝ่าเท้า ทุกครั้งที่เคาะ พลันปรากฏมังกรเขียวพุ่งทะยานขึ้นจากน้ำ จากนั้นก็ลอยคว้างกลางอากาศ ชั่วพริบตาผันผ่าน เหนือแม่น้ำปรากฏมังกรเขียวสิบแปดตัว หวังเซียนจือลุกขึ้น สะบัดชายแขนเสื้ออย่างขอไปที มือกระบี่ชุดคลามมีสองแขนเสื้ออสรพิษเขียว ต่อมา มีหนึ่งแขนเสื้อมังกรเขียวของเขาหวังเซียนจือ หลังจากสะบัดแขนเสื้อแล้ว มังกรเขียวสิบแปดตัวเชื่อมต่อกันทะยานพุ่งลงสู่ผืนน้ำ ส่งพลานุภาพยิ่งใหญ่ หวังเซียนจือกอดอก รอสตรีนางนั้นโผล่ขึ้นมา เหมือนสุนัขตกน้ำรนหาที่ตาย นางปรากฏตัวขึ้น โดยยืนบนสายโซ่ที่พาดขวางกลางแม่น้ำ มุมปากของนางปรากฏโลหิตผุดซึม สายโซ่ขาดสะบั้นนับไม่ถ้วนพันรอบกาย หวังเซียนจืออยู่ห่างจากนางแปดสิบกว่าจัง ยกแขนข้างหนึ่งขึ้น อีกข้างงอไปด้านหลัง ก่อนชกหมัดแหวกอากาศดังสวบ ม่านกระแสปราณพันคลี่แผ่ออกเป็นรูปพัดรอบกายหวังเซียนจือ ส่วนหยวนชิงเฟิงซัดสายโซ่ออกตาน บังเกิดเสียงดังตูม สายโซ่ถูกกระแสพลังที่อัดกระแทกเข้ามาฉีกถึงทำลาย ร่างนางลอยกระเด็นหวือ พยายามโคจรลมปราณฉุดร่างไม่ให้ลอยกระเด็นถอยหลัง แต่ยังคงไม่ได้การ ร่างยังลอยเหลวลี่ถอยหลังไม่หยุด ชนกระแทกผนังผาจนยุบเป็นโพรงลึก ดูคล้ายสุสานแห่งหนึ่ง